อุ๊ยแต่ที่ทุกคนรู้จักคือแม่ทิพย์คุณแม่มี AKA ด้วยชื่อโมโม่คุณแม่เกิดเมื่อวันที่27สิงหาคมพุทธศักราช2499ที่อำเภอวิเศษชัยชานจังหวัดอ่างทองคุณพ่อชื่อนายปักชิวแท่ส่วนส่วนคุณแม่ชื่อนางจุนเซียงแท่จังเป็นบุตรคนที่4จากทั้งหมด5คน สมรสกับปะ้าเลอพองมาามณีขจรมีบุตรธิดาด้วยกันสี่คนนายประกรณ์ฉัตรบริรักษ์นายธนาฉัตรบริรักษ์นายพัชฉัตรบริรักษ์และหนูลืกษาของคุณแม่เด็กหญิงวันใหม่ฉัตรบริรักษ์คุณเล่จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนตันติวิทยาคมจังหวัดอ่างทองและโรงเรียนสมเทวินราชดังดิจบการศึกษาระดับปร,ริญญาตรี คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พอดีเมื่อกี้วันใหม่จริงๆแล้วมีเรื่องที่อยากจะพูดนะครับแต่ว่าน้องบอกว่าไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้่จะไหวหรือเปล่าก่อนหนึ่งต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแทนคุณแม่ที่มาร่วมส่งแม่กันเยอะมากๆเลย ชีวิตของผมผม,ผมมีความสํ็เอยู่หลายเรื่องโดยที่ผมทำมันลงมือทำแต่ว่ามีเรื่องที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย คือก็ได้เก่ดเป็นลูกของแม่แล้วผมก็คิดว่าแม่ก็คงภูมิใจที่ได้เห็นลูกๆทั้งสี่คนเติบโตขึ้นมาทังดีส่วนลูกสาวของคุณแม่คนนี้น้องวันใหม่คนที่แม่รัก แล้วก็เป็นห่วงมากที่สุดตัวเราสามคนอยากบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะพี่ชายทั้งสามคนของเขาดูแลอย่างดีแน่นอนคอยมองจากข้างบนนะแม่รักแม่นะรักมากๆ ครับครับผมก็ผอผมอาจจะยาวสักหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายๆเรื่องที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับก็อยากจะเอามาแชร์ทุกคนทราบนวันนี้นะครับจริงๆต้องจากขอบคุณแขกทุกคนแล้วนะครับจริงๆต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็ พยาบาลที่โรง,โรงพยาบาลราม,มาธิบดีด้วยนะครับที่ดูแลคุณแม่ไม่อย่างดีตลอด6ปีนี้นะครับครับผมก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเคยได้ยินคนพูดมาตลอดว่าคนเราอะ่ะอยู่ให้คนหลักจากไปให้คนคิดถึงซึ่งแม่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประโยคน์ี้จริงๆแม่เป็นคนที่ ใจดีมากๆนะครับแม่ชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าใครเดือดร้อนมาหาแม่แม่ยินดีช่วยเสมอแม่ยอมเสียสละแล้วก็ยอมลับาปะได้แทนเลยจนตอน,นเด็กเคยสงสัยแล้วก็คุยกับแม่ครับว่าทำไมแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นมากมาย